สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมเสือพาไปอ้าวปูสวัสดีครับ นะปูพองมาถึงแล้วนะฮะ <laughs> โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมอยู่อยู่จอมืดอ้าวโอเคสว่างแล้ว เนี่ยพามาเดินเล่นที่ชุมชนยูทูบเบอร์นะฮะหมู่บ้าน น้อยๆนะครับของพวกเราณที่นาลุงพลนะครับ โอ้นี่นะครับ บ้านไทยบ้านนอกนะฮะเสร็จแล้วนะครับ นะบ้านป้าคำใสนะฮะ บ้านนี้มาดุนะบ้านลุงจิมอ้าวบ้านเมฆสตอรี่นะฮะ นะก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะทุกคนโอ้สวยเลยนะครับ โอ้วันนี้ทำไมมันมืดขนาดนี้ นะไม่มีฟ้าเลยนะครับเอ้ยไม่มีก้อนเมฆ อืม ไม่มีดวงอาทิตย์พูดผิด โอ้บ้านแอนน่ารักจัง นี่ก็บ้านของชีพปากแปรอ้าวบ้านพี่ล้อมใกล้จะเสร็จแล้วเหรอเนี่ย โอ้เร็วมากเลยนะทุกคน เป็นสีอะไรนะ เขาเรียกเขียวอะไรนะทุกคนเขียวมิ้นท์ใช่ไหมฮะ เนาะน่าน่าจะเรียกเขียวมิ้นท์นะฮะโอ้บ้านพี่ล้อมเสร็จเร็วมากนะครับ โอ้ไม่น่าเชื่อนะแป๊บเดียวเอง สามสี่วันเท่านั้นเองนะ เปลี่ยนไปเร็วมากนะครับ
ช่างมางงเลยช่างบอกอะไรร้อง
รื้อเลยช่างนี่รื้อเลยเด้อ
อ้าวลุงบอกสั่งรื้อแล้วอ้าว
เอาแล้วช่างมองช่างมองเลย
เออทำผิดแบบครับผม
อ้าวเกิดอะไรขึ้น
เกินห้าเมตร เออ
ตั้งรับค่าแรงไปยัง
ยัง
ยังไม่รับบ่รื้อเลยครับถ้ายังไม่รับ
รถมาแล้ว
รับครึ่งหนึ่งข้างล่าง
รถมารถมา โดนแล้วพี่ชายโดนแล้วสั่งรื้อแล้ว
โดนแล้ว
ได้มนุษย์ไทยยังให้เจ้าว่าทั้งหลังหนึ่งบ่
หลังบ้านนั่นแหละใช้
อืม
ที่หน้าหลังบ้านแหละ
อ้าวนิกกี้ไปไหนมาทำไมมอมแมมขนาดนั้น
ก็ได้มาเลย
พูดได้บอกพูดได้เลยเนาะ
น่ะ
ลอตเตอรี่ต้องเอาลอตเตอรี่มาตีก่อน
หมดเลยนะต้นจะปีจะป่านะมัน
นะความสูงเกินห้าเมตรนะฮะ
ทำยอด แต่หอย
ลุงพลบอกให้แอดชัยรื้อ หลังคาบ้าน นะตรงจุดที่เป็นโรงรถนะทุกคน
หอยใหญ่ไป
ใหญ่แล้ว
อันไม่ใช่สวยแล้วตื่นไปเนี่ย
โอ้ย
เฉพาะความสูงของห้องเก็บของเนี่ย สองจุดห้า เมตรนะฮะ ตัวบ้านอีกไอตัวตัวหลังคานะครับ ของดาดฟ้าอีกสามเมตรนะฮะ นะรวมทั้งหมดก็ นะเกินห้าเมตรนะฮะทุกคนนะครับ
อันนี้ก็จะเป็น ห้องเก็บอุปกรณ์นะครับผมอุปกรณ์
โอ้
ตาม
ของ
ห้องเก็บอุปกรณ์
ช่างบอก
อุปกรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างของทุ่งนานะครับอัน
ปลา
ค่ะอืม
นี้ลุงให้ ลุงให้ทำไว้นะครับเอาไว้เก็บอุปกรณ์เพราะว่าครัว
ต้นมะกอกน้ำนี่มันย่านั่น
มี
กลาง
อ๋อ
ตาย
safety
ก็จะเป็น
เต็มไปได้นี่
จ้ะ
ครัวกลางก็จะเป็นที่พักของยูทูบเบอร์ใครที่ไปใครที่มา
ไว้มันโตลงตัดออกเรื่อย
แต่
อะไรเงี้ย
อ๋อ
แต่เมื่อคืน
สามารถส่ง
อ๋อ
ลุงเปลี่ยน
ของเข้ามา
มาตัดมันก็กินใบมัน
ใหม่เลย
ใช่ปะ
ยอดมัน
เออลุงว่าใหม่ถามคุณลุงเด้
นะ
ที่เก็บอุปกรณ์อยู่ตรงไหน
อ้าว
เออ
ลุงบอกแล้ว
นี่เก็บอุปกรณ์อยู่นี่
เอาสิ
อ๋อเพิ่นเปลี่ยนใหม่
สิเสื้อไผ
เปลี่ยนไหมหรอปะ
เออถามเพิ่นนี่
หมอผมมาเปลี่ยนไหมหรอนี่ดิ
ต้นมะพร้าวก็ดูแลเขา
นี่แอดชัยอยู่ด้วยเพิ่นบอกแอดชัยแล้ว
สิเสื้อไผเนี่ยสิเสื้อไผเนี่ยเอาสิเสื้อไผเนี่ย
เออ
ต้นดอกแก้วทำไมมันปลูกคู่กัน
เอาไปเก็บไปไหนไม่ใช่อุปกรณ์เจ้า
มันไม่ได้ลงดินครับ
อย่าทำตรงด้านหน้า ตรงด้านหน้า
รู้จะย้ายไปอยู่มุมนู้นนะครับ
แต่ห้องนั้นทำเป็นห้องนอนเผื่อมีคนมาพัก
แล้ว แล้วแล้วอันเนี้ย
ไม่ให้มันโต
แล้วอันเนี้ยเอามาทำอะไรเนี่ยห้องนี้เอามาทำอะไร
ห้องเก็บของครับ
โอ
จะทำเป็นชั้นอีก
้
เอาไว้อยู่กับเมียน้อย
เอาไว้
เอา
อิ๊ว
มันก็อยู่ไกลกันเนี่ย
คือเอาไว้ใกล้กันเลยวะนะ ฮะ
เอาให้กับเขา
เมียหลวงก็อยู่หลังนั้น
โอ้
โอ้ไม่ต้องไม่ต้องอยู่ตรงนี้
เออ อ๋ออยู่หลังนี้เมียหลวง้
โอ
ทะเลาะกับเมียหลวงแล้วอยู่กับเมียน้อยเอานี่
ป่านนี้ ป่านนี้นอนสะดุ้งแล้วป่านนี้
แอดชัยพาเมียน้อยเมียหลวงมาอยู่ใกล้กันเลยตอนนี้
แก้วหัวหน้า
แก้ว โอ้โห คุณลุงก็หยอกนะน่ารักมากเลย
มีห้องเก็บของ
มาแล้วนะช่างมาแล้ว
อันนี้กี่ชั้นครับ ห้องเก็บของทำทำเป็นสามชั้น
อันลุงสั่งลือนะครับสั่ง
มันจะเก็บของได้เยอะ
อ๋อจะทำชั้นวางเป็นสามชั้น
เอาวางแค่เลย
ลุงสั่งลือครับ
ทำเป็นสองชั้นด้านสองด้าน
ช่างงงเลยครับช่างงง
ช่างงงแล้วน่ะ
ลุงลุงบอกว่าสั่งลือเพิ่นเลยครับเนี่ย
คุณลุงช่างช่างงงนะ
ช่างบอกไม่เป็นไรถ้าถ้าลึกก็คิดเพิ่มอีก
สั่งมองนะ ลุลุลืองานก็เฮ็ดนะครับ
ลื้อเลยนะครับเรื่องเรื่องเด้อ เอาไปส่งแบบนะลื้อเลย
สองชั่วโมง
เออ
ลือใส่เวลา
ยิ้มเปื่อยๆเลยทีนี้
อันใจมากเลย ลือ
ลือสองชั่วโมงเอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ลือ โอเคครับผมตามนั่นนะพี่ชัย
ไปเลยเลย เอ็นห้ามือลือสองชั่วโมง
เฮ็ดห้ามือหรือสองชั่วโมง
โอ้ ทำห้าวันหรือสองชั่วโมง
เออ
โอ้
ลือง่าย
ห้าวันหรือสองชั่วโมงแถว ห้าวันหรือสองชั่วโมง
ลือครับผมลือลือ
นั่น เออคุณลุงบอกว่าไม่ถูกแบบข้างบน
หรือเป็นบันได
เออ
โดนรื้อแน่ถ้าไม่ถูกแบบ
ลือเด้อ
เออ
เราประสงแบบ
หอคอยกำลังสเก็ตกำลังสเก็ต
ทำอะไร มุมข้างบนสวยมองไป
ข้างบนทำอะไรอ่ะ
สวยมาก
สวยสวยดาดฟ้าครับ
แอดชัย
ดาดฟ้านั่งนั่ง
คุณลุงก็หยอกแอดชัยนะ
กินข้าวนั่งชมวิว
นั่งชิล
ชิวๆช่วงเย็นกับช่วงอากาศหนาวๆ
นะคะมีหยอกกันทั้งคลิปนะคะ ว้ายเมียน้อยอีกแล้ว นั่น
เมียน้อยแล้วเข้ามา
เอาแล้ว เข้าใจ เจ้าของบ้านยิ้มเนี่ยยิ้มใหญ่เลยอะดู
ขารับ
แม่นบอก ยายสมอนยายสมอนมาไม่รู้เรื่องบอกว่าแมนบอกว่า
ตั้ง หัวเสา
เอากะลุงบอกว่าจังสันเนาะ
ลุงเออยายสมอนเชื่อคุณลุงไปแล้วนะ
อะไร
เขาเชื่อว่าไอ้ใจมีเมียน้อยไปแล้ว
แล้ว เสือล่ะถึงไหนแล้วโครง
ก็
อ้าวเสือเสือโครงการบ้าน
การบ้าน
เนี่ยรอชัยเขาทำตรงนี้เสร็จก็จะเทแล้ว
มามามาวันไหนของเจ้า
ยี่สิบห้าครับ
ฮะ
ยี่สิบห้า
ยี่ห้าอุ้ยมาวันคริสต์มาสเลยเหรอ
ครับ
ทำไมไม่มาก่อนล่ะ
เขาเขาว่างวันนั้นพอดีครับ
ก็ย่นมายี่สิบสี่ดิยี่สิบห้าก็ Merry Christmas แล้วไม่ใช่เหรอ
เออก็จะ
อืม
เออก็อืม
จัดงานแล้วเนี่ย ก็มาจัด เออ ลองเลื่อนเขาดิ
ครับ
อืม
มาเหลือ
ลุงก็มาดูบ้านแอดเสือเนาะ
มาสั่งลือบ้านพี่ชัย
ยกมาวันที่ยี่สิบห้าคริสต์มาส
พูดเรียบร้อยแล้วครับผมอยากให้เห็นนะ
ไอ อย่าดูดีๆเด้อ
คุณลุงก็อยากให้มาก่อนวันคริสต์มาสเนาะ
ไอ
ต้นนี้มันแตกไวผมไม่แตก
บ้านเสือพาไป นี่ค่ะ ก็เป็นความน่ารักนะคะของคุณลุงและก็
ต้นจำปีอะครับ
เราบ่หดน้ำเด้
ยูทูบเบอร์นะคะ ก็
โหด
หยอกเย้าเล่นนะคะ
โอ้ ยจะมาฝากข่อยเนาะเพราะผมตัวมืออยู่ มันใหญ่ดู แต่มันก็เซลล์สิแตก
จริงอย่างนั่นนะทำน้ำหยด
ทำอยู่ป่ะ
ทำระบบน้ำหยดมันจะขึ้นไวต้นไม้มันมันเลี้ยงน้ำอยู่ตลอดเวลา
อืม
อืม
มันไม่ชอบ
เนี่ยสองต้นนี้อยู่ใกล้ผมมาแตกไวอยู่ขนาดลึกกว่าผมอีกยังแตก
มันไม่แฉะ
มันอยู่ใกล้บ้าน
เนาะ
เออมันอยู่ใกล้บ้านอย่าแต่เงื่อนข่อยอันอันแต่จุดต้นอยู่หลังเงื่อนข่อยแต่สร้างย่างสากไปสากมาใบล้นหายหมดเลย
อ๋อ อืม นี่
ใช้แผ่น หนาเท่าไหร่ล่ะยี่สิบหรืออะไร
สิบหกครับแผ่นที่ย้ายเอามาจากระเบียงด้านหน้าที่อยู่กกอกครับ
สิบหก สิบหกอ่ะ
ทำไมใส่บางยัง
ก็มันไม่ต้องลงทุนครับแผ่นมันมีอยู่แล้ว
ทำไมแผ่นยี่สิบ
ก็มันแผ่นที่มันเหลือจากระเบียงด้านหน้าก็เลยเอามาใส่ข้างบน เหลืออยู่สามแผ่นพอดีก็เลยเอามาใส่
อ๋อหมายถึงแผ่นพื้นนะฮะ นี่นะครับ
บางมากเลย
สี่แผ่นเป็นบรรยากาศล่าสุด
แผ่นสิบหก
ต้องหักห่างไหมนะหกสิบเซนหมดไม่เป็นไร
หกสิบครับ มันไม่ได้รับน้ำหนักอะไร
โอ้ยอย่าว่าเด้อ
<laughs>
แค่
ของ
นั่งได้แค่ช่วงเย็นช่วงเช้าไม่ได้นั่ง
ของที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะเวลามันนั่นนะ
เพราะเขารับประกันครับ
ผักก็ไม่ผักเลยปูยาวเลย
ครับไม่ได้ผักการ เขารับประกันครับ
นี่อย่างเนาะมา
รับประกันไม่ได้หรอของชิดเลยนั่นน่ะ
มันแอนในหัวหน้า
ของชิดเลยนั่นน่ะหักครึ่งแล้ว
เออ
เอ้า
เหยียบอย่างเดียวไม่หัก
อันนี้ผมจะบอกทุกฟังเด้อ
เออ
ว่า
ตามที่มีประสบการณ์บ้านอยู่อุดร
อ่า
ขนาดค่อยผักหกสิบอ่ะแอนครับ
แผ่น
แอนครับบ้านข่อยอยู่อุดรนะแอน
แผ่นซีเมนต์บอร์ดถ้าเจอน้ำเจออะไรพี่ทำอะไรหกลงมา
ฝนตกลงมาเป็นแอ่งครับ
อืม
อ่านานๆไปฝนตกลงมาเป็นแอ่งน้ำหนักแผ่นน้ำมันหนักครับขอบอก เจ้าว่าสารนังขนาดแอนแน่นอน
แอนแน่นอน
ขนาดของข่อยสารหกสิบอ่ะอยู่อุดรน่ะ
ตอนช่างอยู่นะช่างทำเลย
ดาดฟ้าคือกันนะแอน สิบหกมิลคือกันนี่แหละครับ
อืม
สิบอกให้
หัก
สิแอนแน่นอน
หักสักสี่สิบ ห่างสี่สิบเซน
เออสร้างทับสี่สิบ ของข่อยอยู่บ้านทับหกสิบ
ร้านกาแฟเห็นป่ะร้านกาแฟกอกๆพวกเราขึ้นไป
ครับ
อ่านะฮะขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสื้อผ้าไปนะครับ
จะเหยียบน้อยเดียว
คลิปนี้ก็ นะพามาอัปเดตนะที่ชุมชนยูทูบเบอร์นะครับผมนะครับ
หักเลยก่อน ก่อนอ่ะ
นะคุณลุงก็ถามบ้านเสือมาเมื่อไหร่นะฮะพี่เสือก็บอกว่ายี่สิบห้าคุณลุงบอกว่า นะมายี่สิบสี่สิยี่สิบห้าจะได้ฉลองคริสต์มาสนะฮะอ่ะนะเดี๋ยวคอยดูอีกอีกทีหนึ่งนะว่าจะคุยกับผู้รับเหมานะฮะ
มีเลยใช่ไหมเสือ
เลื่อนหรือเปล่านะครับ
มาเลยใช่ไหม
นี่นะตรงตรงนู้นจะเป็นโรงจอดรถแล้วก็ถึงจะเป็นบ้าน
อ๋อมีลงตรงรถฝั่งนี้ด้วย
ใช่โรงจอดรถห้าเมตร แล้วถึงจะเป็นบ้านอีกห้าเมตรครับ
แล้วถัดไปของใครอีก
อดิศรต่อจากเนี้ย ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ
เสือจะได้ไม่อยู่โครกโครกแล้ว